สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะหนิงวันนี้หนิงจะมารีวิว Suzuki Carry ค่ะ เป็นรถที่ประหยัดสำหรับพ่อค้าแม่ค้าแม่ขายต่างๆนะคะ ที่ไม่ต้องไปเช่าที่ ไม่ต้องไปเสียค่ามัดจำเช่าที่แพงๆ หรือว่าเสียรายเดือนเช่าที่แพงๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เรามี Carry ที่สามารถทำเป็น food truck ได้ เดี๋ยวหนิงพามาชมนะคะ ว่าตัว Carry เนี่ยรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ตามหนิงมาค่ะ นี่เลยค่ะ นี่คือเรียกว่า Suzuki Carry นะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบว่ายังไม่ได้ตกแต่งอะไรนะคะ รถเดิมๆจากโรงงานราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ตัวนี้เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ แล้วก็อัตราแรงม้าเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด แรงม้านะคะ ตัวนี้สามารถเติมน้ำมัน อี ยี่สิบ ได้ด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็โฉมหน้าแล้วก็จะเป็นล้อกระทะอลลอยแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีฝาเปิด เปิดได้ทั้งสามด้านเลยนะคะ เดี๋ยวหนิงจะพาไปดูว่าเวลาเปิดออกมาทั้งสามด้านทั้งด้านข้างและด้านท้ายเนี่ยเปิดออกมาแล้วจะเป็นอย่างไรนะคะ นี่ค่ะ เวลาเราเปิดนะคะ นี่เลยค่ะ จากด้านท้ายใช่ไหมคะ ปกติจะปิดอยู่แบบนี้เหมือนที่หนิงทำให้ดูแบบนี้นะคะ แต่เราสามารถเปิดได้ทั้งสามด้านแบบนี้ได้เลยนะคะ ก็เหมาะกับการที่จะบรรทุกนะคะ แต่แถม ด้านข้างสองข้างก็เปิดได้ด้วย แต่ยังไม่พอนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราจะทำเป็นฟู้ดทรัคนะคะ ก็คือจะเป็นต่อตู้พร้อมระบบไฟเดินน้ำเดินต่างๆ ซิงค์ต่างๆ พร้อมกับระบบไฟติดสติกเกอร์โลโก้ร้านให้ท่านด้วยนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าขายอะไรก็แล้ว แต่เราสามารถ ทำได้ทุกแบบเลยนะคะ ก็คือครบวงจรหรือจะทำแบบเปิดประตูด้านหน้ามีโต๊ะนั่ง อย่างเช่นเป็นร้านตัดผมก็ได้ก็ยิ่งดีนะคะทำได้ทุกอย่างเลยขายน้ำขายกาแฟขายอาหารนะคะ เราเพราะว่าเราจะต่อได้ทั้งตู้ทั้งแอร์ทั้งแก๊สนะคะ แล้วก็ซิงค์ระบบเดินไฟระบบท่อต่างๆ เราทำให้ครบวงจรเลยนะคะ โดยที่ลูกค้าออกรถวันนี้โดยที่ไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยนะคะ ก็คือฟรีดาวน์ไปเลย แล้วก็พร้อมกับระบบครบวงจรออกไปก็คือ เอาของขึ้นแล้วก็ขายได้เลยนะคะ แล้วก็ค่างวดเนี่ยผ่อนถูกมากผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน บาทนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปเช่าที่แพงๆหรือว่าไปเสียค่ามัดจำเช่าที่แพงๆเช่าตึกแพงๆเลย เพราะว่ายุคนี้เราเป็นยุคไฮเทคแล้วเราต้องมี food truck นะคะ เพราะว่าถ้าคุณไม่มีคุณจะตกเทรนนะคะ แล้วว่าแล้วจะทำลายสติกเกอร์อะไรก็ได้ แล้วแต่ที่ลูกค้าชอบเลยเราทำให้ได้ทุกอย่างเลยนะคะ ถ้าท่านใดนะคะพ่อค้าแม่ค้าท่านใดสนใจจะนำรถตัว Suzuki Carry ตัวนี้นะคะ ไปทำประกอบอาชีพค้าขายนะคะ เรายินดีให้บริการนะคะ ก็มีโปรโมชั่นฟรีเงินดาวน์พร้อมแต่งพร้อมชุด เต็มระบบครบวงจรเลยนะคะ แล้วก็ค่างวดอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ถ้าสนใจยังไงทักเข้ามาหาหนิงได้เลย หรือว่าทีมงานหนิงได้เลยนะคะ Suzuki เอส เอส หกสิบสอง นะคะ แล้วก็ เพจเช็คโปรโมชั่น โปรแรง Suzuki นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเพจนะคะ เป็นโปรโมชั่นเช็คโปรโมชั่น Suzuki เอส เอส หกสิบสอง นะคะ by ผู้จัดการหนิงยังไงหนิงฝาก ตัว Suzuki Carry คันนี้ไว้ด้วย แล้วก็ฝากโชว์รูมเล็กๆของเรานะคะ Suzuki เอช เอส หกสิบสอง นะคะ อยู่เส้นถนนลาดพร้าวยังไงฝากไว้ด้วยนะคะ ทีมงานของจะเป็นทีมงานออนไลน์ตอบทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ สามารถเข้ามาสอบถามแล้วก็ inbox มาสอบถามโปรโมชั่นหลายๆ รุ่นรุ่นอื่นๆได้ตลอดเลย เรายินดีให้บริการและดูแลท่านด้วยนะคะ แล้วก็หนึ่งจะแนะนำอีกหนึ่งอย่างก็คือว่าของเราเนี่ยมีศูนย์บริการตรงด้านหลังด้วยนะคะ เปิดเสาร์อาทิตย์ด้วยนะคะ สามารถเข้ามาใช้บริการศูนย์บริการของเราได้ด้วยที่ Suzuki เอช เอส หกสิบสอง ฝากด้วยนะคะ และพบกันใหม่รีวิวหน้าสวัสดีค่ะ